คู่กรณีของคุณตอนเนี้ย
ครับ
มันเป็นฝ้าของพรรคก้าวไกลเก่าล้วนๆหรือผู้ที่ยืนอยู่ข้างเลย
ใช่ ใช่
ทีนี้คุณบอกว่าวันนี้เราต้องมองว่าไทยจะเป็นประเทศที่มันจะเดินหน้าได้อย่างไร
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันกับที่คู่กรณีของคุณนะขออภัยนะต้องเอ่ยนามทุกคนเลย
เอาเลย
ตั้งคุณชื่ออะไรอะโตโต้ปิยรัตน์จงเทพซึ่งคุณเห็นบทบาทคุณต้องตามขึ้นมาเป็น
อ่า อ่า
รองเลขาธิการพรรคควบคุมกรุงเทพและปริมณฑล
ครับ
หลายคนบอกเฮ้ยนี่มันท้าทายนี่หว่า
ครับ
หรือคู่กรณีของคุณยังคงเดินสายบอกว่าประเทศไทยต้องไม่มี112ประเทศไทยต้องปล่อยนักโทษ112ออกมาเดี๋ยวนั้น เขาบอกคุณไม่สงสารเหรออานนท์นำพาคุณสงสารไหมเดี๋ยวก่อนคุณสงสารอานนท์นำพาไหม
โอ้ไม่ใช่เฉพาะอานนท์ทุกคนนะที่อยู่ในนั้นไม่ควรจะเข้าไปอยู่เลย
ไม่ต้องพูดเลยนะ
ไม่ต้องพูดถึงอานนท์รู้จักกันด้วย
แต่เขาถึงบอกว่าเอาแล้วทำไมอยู่ๆคุณมาบอกว่าอย่าเอา112ไปรวม
แล้วใช่ผมมิตรภาพกับอานนท์ขึ้นก่อนประเทศเลย
อีกทีครับเมื่อกี้
ใช่ผมเอามิตรภาพที่มีกับคุณอานนท์ขึ้นก่อนประเทศชาติเลย
แต่
นี่ไงคือจุดที่มันลำบาก ผมเคย อันนี้นี่ยกเรื่องนอกเรื่องแต่มันคล้ายๆกันนะ ผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ยจะให้สองขั้นกับเลขา ก็มีคนด่าเป็นสองด้านด้านหนึ่งก็คือว่าแม้มันให้แต่พรรคพวกมันให้แต่เมียน้อยมันไม่ให้คนอื่น
อืม
อีกด้านหนึ่งบอกนี่เขารับใช้มานานขนาดนี้ยังไม่ให้เขาเลยมันไม่มีหัวใจนะ
อืม
ไอ้ความคิดมันกำลังฉีกกันอยู่ระหว่างระบบอุปถัมภ์กับระบบคุณภาพในเมืองไทยเนี่ย และเรากำลังต้องการบริหารไอ้ตรงที่เคลื่อนจากอันหนึ่งมาอันหนึ่งเนี่ยมันยังไม่ใช่เป็นอะไรอันใดอันหนึ่งนะไอ้ของเก่าก็ยังอยู่ไอ้ใหม่ก็ยังไปไม่ถึง ผมกลับมาถึงเรื่องนี้ มิตรภาพความเป็นส่วนตัวความเป็นคนดี แบบหนึ่งเราเคยพูดความสงสารเนี่ยเป็นคุณธรรมไทย ถ้าเป็นความสงสารเนี่ยผมต้องออกมาคร่ำครวญก่อนว่าผมเห็นแก่คนที่อยู่ข้างในก่อน แต่ปัญหาก็คือวันนี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าใจเราเป็นยังไงเราเป็นผู้ใหญ่พอเนี่ยเราต้องไม่พูดสิ่งที่เราควรทำ นะเพราะนั้น ผมไม่แปลกใจที่คน จะทัวร์ลงกันตอนช่วงนี้แต่ผมก็ได้เรียนรู้ขึ้นเยอะว่า สภาพความคิดความรู้สึกจิตใจเป็นยังไง ผมเอางี้ก็แล้วกันผมคิดว่า ทั้งหมดเนี่ยที่ผมทำเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อจะมาชนกับใครไม่ได้หิวแสงเพิ่ม หรือว่าไม่ได้อยากจะมีศัตรูหรือไม่ได้อยากที่จะตัดมิตรภาพกับคนที่เคยเป็นมิตรกัน แต่ผมต้องการให้ทุกอย่างนี้เป็นฟุตปรินท์ ผมอยากให้ทุกอย่างที่พูดวันนี้เป็นรอยเท้าที่ประทับ เอาไว้ เพราะวันหนึ่งเมื่อสติกลับมาคนจะกลับมาฟัง เอางี้ถ้าทางพรรคประชาชนซึ่งเคยเป็นอนาคตใหม่ก้าวไกลมาเนี่ย แล้วก็ด้อมทั้งหมดรวมทั้งแดงที่ไปเป็นส้มด้วยก็เยอะนะ มีความเห็นว่าไม่ได้พูดอย่างนี้คือตบัดสัตว์พูดอย่างนี้คือทรยศพูดอย่างนี้คือเอาตัวรอด ผมก็อยากจะให้มีความใจเย็นที่จะเอาความคิดนี้มาตั้งเอาไว้ ผมไม่ได้ห่วงความคิดผมจะถูกหรือผิดแต่ห่วงว่าถ้าไม่มีความคิดนี้ตั้งเอาไว้มันจะไม่มีการเทียบและดึงมาสู่ด้านนี้บ้าง
อืม
สังคมที่ไม่มีทางเลือกคือสังคมที่มืดบอด
อืม
ไม่ว่าจะสุดโต่งไปด้านไหนก็ตามขวาสุดหรือซ้ายสุด
อ่า ฮะ
แย่ทั้งนั้นนะ
อ่าอ่า
เหมือนศาสนาที่บอกว่าถ้าใครสุดโต่งก็เป็นพิษทั้งนั้นนะทั้งที่หลักการเริ่มต้นดี
อืม ฮะ
ผมกำลังกลัวตรงนั้นนะผมไม่ได้เห็นต่างทุกอย่างจากพรรคประชาชน หรือว่าด้อมส้มคิดผมรู้ผมอ่านก็รู้ว่าเป็นผู้มีการศึกษาหลายคนถึงแม้จะหยาบคายบางคนแล้วบางคนได้เขียนอย่างเชือดเฉือนอย่างให้เจ็บอกเจ็บใจผมก็ถามว่าทำไมเขาอยากให้เราเจ็บใจ
อืม
แสดงเขาโมโหเราเขาไม่ต้องการให้เราพูดอย่างนี้ไม่ต้องการให้เราทำ
อ่า ฮะ อืม
ซึ่งความคิดที่ไม่ต้องการให้เราทำตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นการแสดงว่าเราจะไปไม่ถึงขั้นตอนประชาธิปไตยที่ควรเป็นคือการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย
ฮะ อืม
เอางี้มันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยมากกว่าถ้ามีความคิดสุดตรงนี้มาอยู่ด้วยความคิดกลางตรงนี้อยู่ด้วยความคิดที่ค่อนเป็นอนุรักษ์ตรงนี้อยู่ด้วย
อืม
มันจะเป็นประโยชน์
ฮะ
นี่ไงที่ผมถึงได้เรียกพรรคประชาชนว่าพรรคปฏิวัติ เพราะแนวความคิดของเขาที่ต้องการเปลี่ยนโดยสิ้นเชิง
มันสุด
มันสุดความหมายคือแค่นั้น แต่เขาอาจจะไปกลัวเรื่องที่ว่าเราจะนำไปสู่ ถูกข้อกล่าวหาว่าล้มล้างระบอบการปกครองและถูกยุบพรรคอีกครั้งเพราะเขาโดนมา2 ครั้งก็ทางผมก็โดนมา2 ครั้งเหมือนประเด็นคือ เขาอาจจะยังใจไม่เย็นพอที่จะฟัง ว่าที่ผมพยายามจะพูดเนี่ยจริงๆมันช่วยทุกคนนะประเด็นคือ เขาอาจจะยังใจไม่เย็นพอที่จะฟัง ว่าที่ผมพยายามจะพูดเนี่ยจริงๆมันช่วยทุกคนนะ มันทำตัวเลือกเนี่ยมาเรียงเอาไว้ แล้วคุณจะไม่เลือกก็ได้ใครไปบังคับขืนใจคุณให้เลือก ไม่มีใครบอกว่าผมพูดแล้วคุณต้องเชื่อ แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ควรจะเป็นการละเมิดสิทธิผมที่พูดไปแล้วก็บอกว่าคนพูดได้เลวร้ายเหลือเกิน
อืม ทั้งหมดนี้คุณรู้อยู่แก่ใจเองอยู่แล้วถูกไหม
ผมรู้ว่าจะมีลงแน่เพียงแต่ว่าอยากดูคุณภาพของการลง